ในประเทศไทย มีที่นี่ที่เดียวครับ
ที่นี่ที่เดียว
ต่อชะตาต่อชีวิตต่อดวงต่อหมดเลยตรงนี้เป็นคนใหม่เลย
ลุงแต่ปกติเวลาเขาทำพิธีอะไรพวกเนี้ยบางทีเขาจะแยกคนเป็นคนตายออกจากกันแต่นี่คือเวลาลุงผ่าศพเอาศพ เด็กตายทั้งกลมอะไรออกที่นี่
ที่นี่
ผมนอนที่เดียวกันหมดเลย
ที่เดียวอ่ะ
แล้วมันไม่เป็นไรเหรอลุง
ยิ่งดี
ยิ่งดีมันไม่เหมือนไปนอนทับที่เขาเหรอลุง
ไม่ เกี่ยวเพราะพวกนี้เป็นของที่มงคลมาก
ผมรู้สึกเหมือนผม เป็นคนตายลุงเอาจริงๆนะเมื่อกี้มีการคลุมผ้าแล้ว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือก็บอกว่าชีวิตอะไปหาพระ พระลูกลงลูกหีบ
อืม
ถูกต้องนะแต่
อืม
กฎเกณฑ์ว่าลูกหีบลูกเข้าได้คนเดียว
อืม
ทำได้คนเดียวนั่นต้องไปเผาทิ้ง
อ่า
เมื่อก่อนผมใช้ตรงนั้นขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ผลแล้วมากฎหมายก็ห้ามเผา ควันมันเป็นมลพิษอ่ะ
ครับ
ก็เลยเกิดทำพิธีตรงนี้ขึ้นมา
อื
มันก็เลิศเลอที่สุดในชีวิต
ม
ชำระล้างทำความสะอาดหมดทั้งตัว
อืม
มันจะออกทันตาเห็น
อย่างลุงทำให้ผมสองรอบเนี่ยรอบแรกกับรอบเมื่อสักครู่นี้สำหรับลุงมันต่างกันไหมทำผมเนี่ย
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
มันเป็นยังไงลุงเล่าให้ฟังได้ไหม
รอบแรกอะเพียงแต่ เอาออกไปบางส่วนแต่รอบเนี้ย
อืม
ออกหมดทุกส่วนไม่ว่าตรงไหนก็ออกหมดเอาไม่เหลือ
ลุงสัมผัสได้ไหมว่ามันคืออะไรที่อยู่ในตัวผมเนี่ย
คือ ได้ที่พออาบน้ำมนต์พอโดนมีดเนี่ยมันจะกลิ่นตัวจะเหม็น มันจะออกมาเหม็นเลย
ผมกลิ่นเหม็นไหมลุงเมื่อกี้
มาเหม็นนะ
มันเหม็นแบบเดียวกับศพไหม
เหมือนคล้ายๆกัน